ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บุ๋มก็มาซื้อวัตถุดิบสำหรับที่จะเตรียมจัดเลี้ยงน้องๆที่มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวัน Halloween Day ค่ะ วันนี้เราก็จะมีประกวดให้น้องๆตกแต่งขนมด้วยนะคะ วันนี้โจทย์ในการที่ให้น้องๆแข่งประกวดตกแต่งขนมเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ แต่วันนี้เมนูหลักของบุ๋มก็คือที่จะทำเลี้ยงน้องๆ 40 คน 40 ชุดนะคะ ก็คือจะเป็นเมนูสเต็กรวมไส้กรอกนะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะว่าบุ๋มจะใช้ไส้กรอกแบบไหนบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ดังกิ้งสวัสดีค่ะดังกิ้งเป็นโปรโมชั่นนาทีทองนาทีถูกแล้วนะคะ30ชิ้น
วัตถุดิบแรกเลยนะคะ ที่เราจะเป็น ขนมที่เราจะให้เด็กๆมาช่วยกันแต่งนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้โอริโอนะคะ เพราะว่าวันนี้คือ ธีมฮาโลวีนนะคะ แต่อันนี้มันเป็นโอริโอป่นแล้ว ก็ดีเหมือนกัน ซื้อเอาไปสัก3แพ็ค ให้เด็กๆเอาไปแต่ง ขนมกันนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้ยดีเลยเนี่ย มีพอดีเลยเดี๋ยวเอาไปสัก4ดีกว่า เป็นโอริโอผงนะคะ แล้วก็มีเยลลี่ เยลลี่ก็พอดีเลย เดี๋ยวดูก่อน เราใส่อันใหญ่ไปเลยดีกว่า อันใหญ่หรืออันเล็กดีนะ อันใหญ่ดีกว่า เพราะว่า มันจะเห็นชัดกว่า อันใหญ่ก็สัก4แพ็คนะคะ แล้วก็ เยลลี่ นี่เลยเยลลี่กลม เยลลี่เป็นเยลลี่เชอร์รี่นะคะสำเร็จรูป เอาไปสัก6แพ็ค อันนี้4แพ็คแล้ว เดี๋ยวดูก่อน อันนี้มันเลอะ5 6 6แพ็ค เรียบร้อยแล้วค่ะ6แพ็คนะคะ ได้ตัวตกแต่งแล้วนะคะ สวยงามแล้วเรียบร้อย สิ่งที่ขาดก็คือตัว top อีกนิดหน่อย บุ๋มกำลังดูว่าบุ๋มจะใช้มาร์ชเมลโล่ เล็กๆ หรือว่าจะใช้ตัวนี้ดี ถ้าตัวนี้บุ๋มว่านะ มันก็ดีแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะหมดเร็วไหม ใช้มาร์ชเมลโล่มันก็จะ ถ้าใช้มาร์ชเมลโล่มันก็จะคล้ายกับตัวเยลลี่เยอะไปหน่อย แต่ถ้าใช้ตัวนี้มันก็จะต่างเอาตัวนี้ดีกว่า แต่เอาไปแค่2ถุงพอเพราะว่ามันใช้แค่โรยนิดหน่อยนะคะไป เสร็จแล้วนะคะนี่คือตัวตกแต่ง ส่วนตัวซอสบุ๋มจะใช้นมข้นหวานค่ะ ใช้นมข้นหวานกับคาราเมลแทนแล้วก็มีเฮลบูบอยด้วย แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีตัว base อีกอันนึง กำลังดูอยู่ว่าเราจะใช้ base อะไรอีกฟาร์มเฮาส์ค่ะ ทุกคน นี่เลยเราจะมีโจทย์ก็คือ นี่ค่ะฟาร์มเฮาส์ เราจะใช้ฟาร์มเฮาส์ ประมาณ5แพ็คนะคะ เราก็อยากรู้เหมือนกันน้องๆเขาเห็นโจทย์แบบเนี้ย เขาจะ แก้ไขโจทย์พลิกแพลงโจทย์ยังไง ให้ขนมออกมาหน้าตาดีแล้วก็อร่อยบุ๋มจะมีทั้ง2แบบนะคะ2รางวัลก็คือ เป็นรางวัลขนมที่หน้าตาสวยงามน่ากินน่าทานนะคะกับ รางวัลรสชาติอร่อย ก็มีประเภทอย่างอีก2ประเภทนะคะประเภทละ3รางวัลค่ะ วันนี้ผักที่บุ๋มจะใช้มีแค่แบบเดียวนะคะนั่นก็คือมะเขือเทศราชินีค่ะ บุ๋มขอดูก่อนวันที่ผลิต29เดือน10 29เดือน10ก็โอเคอยู่นะ ไม่ถือว่าเลทเกินไป29เดือน10ค่ะ อันนี้เริ่มจะนานไปละ สงสัยได้2ถุงนี้แน่ๆเลย เนี่ยได้2ถุงนี้แน่ๆเลยค่ะ ได้มะเขือเทศ2ถุงแต่จริงๆอยากได้อีกสักถุงเดียวเอง ถุงเดียวอยู่แล้วนะเนี่ยนี่ได้แล้ว นี่นะคะเราใช้3ถุงก็พอ เราตกแต่งนิดหน่อย จบแล้วค่ะ <laughs> ผักก็เพิ่มความสนุกนะคะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันฮาโลวีนขอเพิ่มสีเหลืองสักหน่อย ด้วยการบุ๋มเอานี่เลยค่ะที่แมคโครเขาจะมีสับปะรดนะคะ ปอกพร้อมรับประทาน ส่วนพันธุ์อะไรบุ๋มไม่แน่ใจว่าภูแลหรือเปล่า แต่ว่าบุ๋มก็เคยทานอยู่ก็คืออร่อยนะคะ จะเอาไปสัก3แพ็ค เพราะว่าแพ็คหนึ่งบุ๋มก็จะหั่นเป็นแว่นนะคะ ลูกหนึ่งก็ได้ประมาณ3อัน6 6 6 6 38 เนี่ยก็จะได้ประมาณ แพ็คหนึ่งก็3แพ็คก็จะพอดีนะคะ นี่เลยเอาไป3แพ็ค ก็คือวันนี้เด็กๆจะได้ทั้งผักและผลไม้ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ นี่เลย ไส้กรอก มาแล้วนะคะดงไส้กรอกที่เราใฝ่ฝันนะคะ เราจะใช้ไส้กรอกอะไรดีนี่เลยดีไหมใหญ่เป้งเป้งเลยนี่ไส้กรอกลมควัน นี่คือจุกกันไป <laughs> น้องๆจะกินกันไหวไหมเนี่ย จุกเลยนะคะเนี่ยอันเนี้ย วิ เบคอนพันไส้กรอกเฮ้ยอันนี้น่า สน อันนี้ก็ดีนะคือแบบว่า เนี่ยแบบทอดแล้วก็มีทั้งเบคอนมีทั้งไส้กรอกดีมากแต่ว่าเดี๋ยวขอเอา วันที่แบบไกลๆหน่อย15มีไกลกว่านี้อีกไหมมีนี่ไงแบบกลางอ๋ออันนี้แบบกลาง22เดือน17 24เดือน10อันนี้แหละ อันนี้มีทั้งหมดนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 1 9 3 27 9 4 36 9 5 4 5 6 5 4 2แพ็คจบเลยค่ะ อันนี้2แพ็คอยู่เลย ส่วนอันนี้4น้องๆจะได้คนละ1อัน นี่เลยค่ะ ให้น้องๆได้กินเลยค่ะคนละ1อัน4 1 4 2 8 4 3 4 6 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9พอดีเลยค่ะ แต่ว่าขอดูวันที่หน่อยสิ เดี๋ยวขอดูวันที่ที่มัน ไกลๆหน่อยนะคะ26เดือน11 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40อ๋อเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นไส้กรอกหมูลมควัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องๆกินราคาแพงหน่อยวันนี้พิเศษ คนละอันแล้วก็มีอันนี้ด้วย กำลังจะดูอยู่ว่าเดี๋ยวเราจะเติมด้วยอะไรดี น้องจะไหวกันไหมอ่ะ <laughs> น้องจะไหวกันไหม โปรโมชั่นบูเชอร์นี่ก็เป็นไส้กรอกที่อร่อยมากเลยนะ แต่ว่าต้องบริโภค10แต่ว่าดีนะบูเชอร์นี่คือดีเลยแหละตัวเนี้ยดี เพราะว่ามีทั้งหมูทั้งไก่แล้วก็ รวมแล้วมัน90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของเนื้อสัตว์เลยนะตัวเนี้ยไม่ค่อยมีแป้ง ตัวนี้ดีค่ะเอาไปด้วยดีกว่า มีอันอะ1 2 3 4 5 6 6 1 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 30พอไหมเนี่ย 6 6 3 6ไว้ นี่เลยค่ะ เราได้ครบแล้วนะคะไส้กรอกทั้ง3ชนิดอันนี้จะเป็นไส้กรอกหมูลมควันนะคะของ ยี่ห้อบางกอกมีทนะคะซึ่งอันนี้ใหญ่มาก แล้วก็มีนี่เลยค่ะไส้กรอกของบูชเชอร์นะคะคุณภาพดีงามมากเพราะเห็นเลยเนื้อไก่กับเนื้อหมูผสมกันนะคะเกือบ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ6 7 8 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ90อ่ะเยอะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นนี่เลยค่ะเป็นไส้กรอกพันเบคอนนะคะของ BMP นะคะ บางกอกมีทโปรเซสเหมือนกันนะคะ เราใช้2แบรนด์นี้เป็นหลักแล้วก็หมดแล้วค่ะเราไปหากล่องใส่กัน กล่องชีสโรยด้วยนิดนึงดีไหม เอาไปดีกว่าให้ไปได้ให้น้องๆได้มีความสนุกสนานมากขึ้น เราจะมีชีสโรยให้นะคะแต่อันนี้230 กรัม อันนี้1 กิโลอ๋ออันนี้1 กิโล1 กิโล245อันนี้ดีกว่า มอสซาเรลล่า ชนิดขูดเส้นมอสซาเรลล่าดีกว่า อันนี้ดีกว่ามอสซาเรลล่าแท้ด้วย299มอสซาเรลล่าชีสค่ะเราจะมีการโรยมอสซาเรลล่าชีสไว้ให้ด้วยนะคะทุกคน นี่แหละวันนี้สนุกแน่ นี้จะเป็นเฮลซ์บลูบอยที่จะใช้เป็นตัวซอสนะคะเป็นตัวเชื่อม เฮลซ์บลูบอยนี่ทุกคนรู้ไหมคะว่ามันไม่ได้มีแค่สีชมพูสีเดียวนะ มีหลายสีแล้วสีชมพูก็ไม่ได้มีโทนเดียวด้วยอันนี้เป็นกลิ่นสละ ฮิตที่สุดจะเป็นกลิ่นสละนะคะ เราเอาไปสัก2ขวดน่าจะพอ มันคงไม่ใช้กันหมดหรอก หรือเปล่า หวังว่า <laughs> คงไม่ใช้กันหมดนะ เอาไปเผื่อๆแล้วกัน หนึ่งกะละ เฮลบูบอยที่เราจะใช้ แล้วก็เดี๋ยวอีกอันหนึ่งก็จะใช้คือนมข้นหวานนะคะลี45 บาท 3 หน่วย ชบา 49 43นี่ยูนิฟ 43 อันนี้ 43 นี่ถ้ามีน้ำฟักทองนี่เอาเลยนะเนี่ย <laughs> อุ้ยแต่ว่ามันจะมีน้ำฟักทองก็ดี 6 6 2 2 2 3 4 24 6 4 24 6 5 30 6 5 30 6 6 3 6 6 7 4 2 โอเค นี่ค่ะ เราจะเอายูนิฟแครอทตามธีมฮาโลวีนวันนี้นะคะ 7 แพ็คไปค่ะ ค่ะ เราต้องลองของใหม่ ต้องเปิดใจนะคะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย อาเดน มาโยล่า อาเดน บริษัทอะไรเอ่ย แป้งสาลี อันนี้เป็นอาหารฮาลาลด้วยนะคะ มาโยล่าประเทศไทยแสดงว่าน่าจะเป็นขนมนำเข้า เราจะใช้อันนี้เพราะว่าดูมันเป็นแฟนตาซีดี อันนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด 12 ซอง น่าจะมี 12 ชิ้น 2 ซอง 12 ชิ้นนะคะ 24 24 เอาไป 4 แพ็คเลย นี่แหละค่ะ เอาไป 4 แพ็คเลย แล้วก็ให้น้องๆไปตกแต่งตามใจชอบนะคะ